อันนี้ได้ขนุนมาหนึ่งถาดนะจ๊ะ มีคนซื้อมาบริการ นะจ๊ะนะจ๊ะหนึ่งถาดนะไม่รู้จะหวานไหมนะ มีมะขนุนนะคะ แล้วก็มี ส้มโอ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะสองอย่าง หัวระวัง ส้มโอ ส้มโอ พันธุ์อะไรไม่รู้ มีส้มโอ แล้วก็มีขนุนนี่ขนุน
ข้าวจะทอดไข่
จ้าวันนี้
ข้าวจะทอดไข่ ใช่ใช่พี่พูดถูกแล้ว ใช่ใช่พี่พูดถูกแล้ว ไม่ได้ดอกถ้าล้างแกไข่เค็ม
นี่นะจ๊ะ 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 อันนี้อาหารตามสั่งของคาวนะคะวันนี้ ของคาวของคาว นี่ก็คืออะไร เต้าเจี้ยวหลนอีกนะคะ วันนี้เนี่ยเต้าเจี้ยวหลน อาหารตามสั่งนะคะ ถุงละ20 20เขาก็จะมีผักมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือเซตของเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้ก็คือต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่ายต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายต้มจับฉ่าย นะคะกับเต้าเจี้ยวหลน วันนี้สั่งมาหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็คือ ป่นปลาทูป่นปลาทูนะคะ แต่ผัดวุ้นเส้นนะกินหมดไปแล้วนะ อันนี้ป่นปลาทูป่นปลาทู ร้านนี้จะอร่อยทุกอย่างนะคะ วันนี้จะมีทั้งของคาวของหวานนะคะ มีคนซื้อมาส่งให้นะจ๊ะ ไม่ได้ไปเองนะจ๊ะตลาด ใครหิวมาเลยมาเลย อันนี้ต้มจับฉ่ายต้มจับฉ่าย วันนี้กินทั้งวันนะคะ กินอาหารนะคะ เอาไปไกลๆเดี๋ยวเสียงเขา นี่ก็จะมีผลไม้ ผลไม้ก็คือส้มโอ เขาแกะมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มโอแล้วก็ขนุนขนุนขนุน นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะขนุนนะจ๊ะขนุน ขนุนยวงใหญ่ๆนะจ๊ะ ขนุนขนุน อันนี้ก็ส้มโอนะจ๊ะส้มโอพันธุ์อะไรไม่รู้เขาแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กินได้เลย
อร่อยนะคะอร่อยนะคะ
ใครหิวมาเลยมาเลย
น้ำตาลนิดนึง
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ที่กินอาหารนะจ๊ะ ลกๆแบบนี้แหละค่ะอร่อย อันนี้ต้มจับฉ่ายต้มจับฉ่าย อันนี้เต้าเจี้ยวร้อนเต้าเจี้ยวร้อน อันนี้ผัก แกม อันนี้ก็คือป่นปลาทูป่นปลาทูป่นปลาทูนะจ๊ะ ชมวนไปนะคะวนปลาทู
ถ้าทำที่ถูกก็จะใส่มะขามเปียก ถ้าทำที่ถูกก็จะใส่มะขามเปียก
อันนี้ก็คืออาหารผลไม้นะคะขนุนขนุนเขาแกะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีส้มโอส้มโอนะคะ หายวนไป วันนี้นะคะ กินหมดไหมเอ่ย แต่ ผลไม้นะ
ขามเปียกมันอร่อยอยู่แล้ว มะขามเปียกมันอร่อยอยู่แล้วอร่อยในตัวของมะขามเปียก
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
มันอร่อยในตัวของมะขามเปียก
นี่ผลไม้ส้มโอพันธุ์อะไรไม่รู้นี่ นะจ๊ะพอ
พักหน้าบ้านที่จะเอามาไหม
ชมไปนะคะนี่นะคะ
เอามาไหม
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
บ้านสาย
ที่ไม่ได้ถ่ายก็คือกินไปแล้วนะคะวันนี้ซื้อมาหลายอย่าง ผัดวุ้นเส้นก็กินไปแล้วนะคะ
ที่มันก็ไปหา
แกง
มีนะบางทีมันก็ไปหาเห็ด
บ๊ายบายแล้วนะคะ เอาขนุนนะคะ สีเหลืองทอง bye bye ไปแล้ว ใครเข้ามารับชมก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ Thank you, thank you very much.
ก็ว่าพริกในสวนมันมี